สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เดินป่า ฤดูฝนพรำนะครับ นี่คือป่าดิบชื้น ช่วงฝนนะครับ นี่คือทางที่ลงมาครับ ทั้งหมอกทั้งฝนนะครับ เช้านี้ เป็นอากาศฟ้าปิดนะครับ คลิปนี้ก็เดิน เดินกันสนุกนะครับ สภาพป่ายามฝน ฝนตกนะครับ บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับ มีเม็ดฝนโรยลงมาเรื่อยๆ ตกหนักบ้าง หยุดบ้างนะครับ นี่เห็ดป่านะครับ อันนี้กินได้ไหมหรอกินได้ไหมเห็ดป่าขึ้นเต็มนะเห็นไหมครับ นี่คือความหลากหลายทางธรรมชาติ เป็นตัวชี้วัดว่าความชุ่มชื้นของราวป่านะครับ เมื่อมีเม็ดฝน นี่คือทางที่จะลงไปครับเพื่อนๆดูครับ นี่บรรยากาศณเวลานี้นะครับ เมื่อเมื่อคืนก็นอนอยู่บนยอดภูสูงนะครับ ตั้งใจว่าไปดูทะเลหมอกดูวิวสวยๆนะครับ แต่ว่าก็โชคไม่ดีนะครับ บรรยากาศฟ้าปิดนะครับ ทัศนวิสัยไม่เอื้ออำนวย ไม่สามารถดูได้นะครับ ตอนนี้ชันมากลงพี่น้องครับ กลัวว่าจะตกนะครับ สไลด์ดินลื่นมากครับ เดินป่าหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ ผืนป่าก็เขียวกระจีไปเลยนะครับ ต้นไม้สดชื่นมากครับเพื่อนๆดูครับ ระยะ ไม่กี่เมตรนะครับที่มองเห็น ระยะใกล้มากหากว่าต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทากก็เยอะนะครับ งูมีพิษก็เยอะนะครับ ต้องระวัง ถ้าไม่อย่างนั้นก็อันตรายนะครับ ต้นไม้ล้มนะครับ ดูครับ อาจจะเป็นว่ารากของเขาอาจจะยึดเกาะไม่ดีแล้วนะครับ ร่วงไปตามกาลเวลา ต้นใหญ่ร่วงต้นเล็กก็หอกขึ้นมาใหม่นะ ทดแทนกันไปนะครับ นี่คือสภาพที่จะลงนะเพื่อนๆก็ลื่นมากนะครับ นี่ผมมากับเพื่อนนะครับวันนี้ เพื่อนชำนาญมากแล้วครับ เขานำทางนะครับ แต่ว่าเราก็เดินตามไปเรื่อยๆ เดินป่าหน้าฝนจะต้องมี ความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า หากว่าเรา ไม่ได้เตรียมตัวมาก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า เส้นทางเนี่ยมันไม่เหมือนกับ ตอนที่ ฝน ไม่ตกนะครับ มีต้นไม้ครับเพื่อนๆครับนี่ ต้นใหญ่มากครับ ตอนนี้ไม่มีแสงเลยนะครับวันนี้นะครับ แสงน้อยมาก เช้าตรู่วันนี้ ชีวิตต้องผจญภัยไปเรื่อยๆผมจะสไลด์ตก นี่นะครับ เพื่อนดูครับบรรยากาศ พื้นป่าจริงๆนะครับ ต้องคนที่มีใจ ชอบในด้านนี้โดยเฉพาะนะครับถึงจะมาได้ คนที่ไม่ชอบ อย่า อย่ามาครับ ไม่มีความสบายนะครับ อย่าคิดว่าเดินป่านั้นสบาย ไม่ได้สบายเหมือนที่คิดนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ลงสไลด์นะครับสไลด์ สไลด์ นี่คือเห็ดเห็ดป่าครับ ได้ชมไปตลอดทางนะครับ ตอนนี้ลื่นมาก เหมือนกับสไลเดอร์เลยพี่น้องครับ เส้นทางเนี่ย ชันนะครับ ลาดชันไปตามหุบเขา เพื่อนๆดูครับต้นไม้หนาตามาก นี่คือป่าต้นน้ำนะครับ เราทุกคนนะครับบน จะต้องช่วยกันดูแล ธรรมชาตินะครับ มีความหวงแหน มีต้องมีจิตสำนึกนะครับ เพื่อ คนรุ่นต่อไปนะครับ หากว่า ไม่ช่วยกันดูแลเนี่ย ต่อไป ไม่มีน้ำใช้นะครับเพราะว่าหากไม่มีป่าไม่มีน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างเขื่อนนะครับ ถ้าช่วยกันดูแลป่า เขื่อนไม่ได้ ไม่ได้เป็นแหล่งน้ำนะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สร้างขึ้น มาพร้อมกับการทำลายนะครับ ทำลายสัตว์ป่าทำลายต้นน้ำทำลายป่าไม้ครับ แต่ป่า คือสิ่งที่ควร ให้มีดำรงอยู่คู่เผ่าพันธุ์มนุษย์และก็สัตว์ป่านะครับ เพราะว่าเพื่อนๆดูครับนี่คือต้นไม้ครับ เขาผลิตน้ำให้เรา เป็นวินาทีเลยนะครับ เพราะว่า น้ำไหลลงจากที่สูง จากบนภูเขาเพื่อนๆดูครับ เพราะว่า บางพื้นที่นั้นไหลออกมาจาก ก้อนหินเลยนะครับไหลมาจากรูเลยนะครับรูก้อนหิน นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ ได้พบเจอนะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำได้ นะครับ ฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันดูแล เดินป่าต้องระวังครับ มี อันตรายรอบด้านนะครับเพราะว่า หนามก็มีนะครับ นี่ครับลื่นมากวันนี้ ผมมากับเพื่อนสองคนนะครับวันนี้เดินไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทาง ไม่อาโหดนะวันนี้นะครับ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน ยังตกอยู่เลยนะครับตกนี่เกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่หยุดเลยนะครับ เปียกไปตั้งตัวแล้วตอนนี้ นี่คือทางที่ขึ้นที่ลงมานะครับเพื่อนๆดู ยอดเขานะครับ เมื่อวานขึ้นมาอีกเส้นทางหนึ่ง แต่วันนี้ก็กลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่า หากไปทางเส้นนู้นมันจะไกลนะครับใช้เวลาเดินค่อนข้างนานนะครับ แต่มาทางนี้เนี่ยก็จะเร็วนิดนึงนะ ร่นเวลาไปได้ แต่ว่าต้องลงด้วยความลาดชันนะครับ ลงไปตามแนวสโลปของ ภูเขา ลื่นนะครับลื่นผมกลัวตกมากตอนนี้ บรรยากาศ สุดยอดมากครับ ลื่นมากครับลื่นมากครับ ระวังระวัง มาดูต้นไม้ครับ ต้นไม้สูงใหญ่เด่นตระการ งดงามมาก นี่คือพื้นป่า ที่สมบูรณ์มากนะครับ หากไม่มีป่าเนี่ย มนุษย์อยู่ยากเลยนะครับเพราะว่า ความร้อนก็เยอะ อากาศก็ไม่ดีนะครับ มีป่านี่ก็ช่วยกรองอากาศได้เยอะ นี่ครับ สัตว์ป่านี่ฝนตกก็อาจจะแหบแอบหมดแล้วนะครับ หลบอยู่ใน ซ่องหลืบก้อนหินนะครับหรือโพรงไม้ต่างๆครับ นี่นะครับ วันนี้เดินป่าช่วงฝนพรำสนุกครับสนุก ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ นี่ไงครับ เดินป่างดงามนะครับถ้าหากเราช่วยกันดูแลนะครับ นี่นะครับทุกท่านครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะต้องเดินลงไปแล้วนะครับเพราะว่า ต้องใช้เวลานะครับเดี๋ยว ฝนมาอีกนะ หวังว่าจะเดินช้าอยู่ เดี๋ยวฝนหนัก ขึ้นนะครับ โอเคเพื่อนครับนี่คือปูนป่าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ป่าหน้าฝนชุ่มฉ่ำครับ